อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ปายกำลังดูว่าตู้เย็นนั้น มีอะไรบ้าง วันนี้จะทำเมนูอะไร อ่า อ่ะเห็นไข่คิดออกแล้วทำได้วันนี้ งั้นเดี๋ยวมาทำไข่ตุ๋นกันนะ เดี๋ยวผันพื้ไปก็เข้าไปเตรียมตรงเตรียมตัวก่อน อาบน้องอาบน้ำแต่งหน้าให้มันสวยๆนะ เดี๋ยวเราจะ ทำเมนูไข่ตุ๋นทรงเครื่องวันนี้นะ โอเค เดี๋ยวทางงานเดี๋ยว ข้อยัดไปก่อน <laughs> เดี๋ยวกลับมา <laughs> สวัสดีจ้า โอเคค่ะ ป้ายกลับมาแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวป้ายก็กำลังเตรียมตัวเอ่อเอาพวกข้องเครื่องปรุงทั้งหลายเนี่ยเอ่อไปตั้งไว้ตรงนู้นนะ ข้องที่ป้ายจะทำเอาจะทำไข่ตุ๋นทรงเครื่องวันนี้ก็จะมีแน่นอนไผ่คอก็คือไข่ไก่ นะเดี๋ยวพวกไข่ไก่แล้วก็เครื่องเคียงต่างๆก็จะเป็นพวกต้นเอ่อต้นหอมผักชีอืม มะเขือเทศแล้วก็เห็ดนะคะแล้วก็มีกุ้งสดแล้วก็มีเอ่อลูกชิ้นเดี๋ยวผันพืชเราก็เอาไข่ออกไปเลยนะไข่ตรงนี้เราคอยไว้ใช้ตอนหลังเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าเรานี้เราทำมันพือ PaiPaPai นะคะวันนี้ปายก็ อารมณ์ดีแต่หัวเช้านะ อาหารที่ปายจะทำวันนี้นะจะเป็นไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะคะ ไข่ตุ๋น อืม ทำไข่เนี่ยแสดงว่าปาย เริ่มจะมีอาหารแบบลอยล่อแล้วในตู้เย็นคือ แต่ก็ไม่คือเราก็ตอนนี้ปายก็จะทำเมื่อที่ปายบอกว่าเออทำไข่ตุ๋นทรงเครื่องนะการไข่ การทำไข่ตุ๋นทรงเครื่องจะบอกว่าทำง่ายง่ายมากๆแล้วแต่ว่าทุกคนจะมีเทคนิคในในการทำอาหารไข่ตุ๋นนะ พูดถึงไข่ตุ๋นทุกคนรู้จักไม่ตอนตัวฮิตๆอย่างเล็กอย่างเล็กเพราะแม่ทำไม่กินสมัยก่อนแม่ไปทำไม่กินบ่อยมากเลยไข่ตุ๋นขนาดตอนนี้เราโตเลยแม่ไข่ตุ๋นให้กินแต่ว่า ปันพื้ก็ไข่ตุ๋นฝีมือแม่ก็ร้อยนะอ่า เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะคะว่าของที่เราต้องเตรียมมันมีอะไรบ้างแน่นอนเลยพระเอกเราก็คืออะไร ไข่ค่ะ ไข่ไข่จะทำไข่ตุ๋นไข่นูนไข่นี่ไข่ออมเล็ตไข่นูนไข่นี่ ไข่คนไข่คนนะไข่ไข่คน ไข่คนอ่าไข่ อ่าส่วนวัตถุดิบอื่นๆก็จะมีพวกหอมใหญ่จริงๆแล้วอ่ะไอหอมใหญ่เนี่ยป๋าจะใช้แทนอ่า พริกไทยเพราะพริกไทยป้ายไม่มีที่บ้านก็เดี๋ยวค่อยใส่แล้วก็หั่นค่อยซอยแล้วก็ใส่ลงไปในนี้นะหอมใหญ่แล้วก็เฮ็ด เฮ็ดนะเฮ็ดเข็มทองมีเอ่อเหมือนเหมือนเหมือนเดิมเลยมีต้นหอมมีผักชีแล้วก็มีพริกปายชอบกินเผ็ดก็คือเดี๋ยวจะกะว่าจะหั่นเป็นอ่าเป็นสไลด์เล็กๆแล้วค่อยใส่ลงไปตอนที่ทำนะ แล้วก็ส่วนผสมต่อไปก็คือจะมี เอ่อ pink salt ก็คือไอ้นี่มันเป็นเอ่อเกลือชมพูไปไม่จะ ทำอาหารไปจะไม่ใช้เกลือข้าว
Okay.
เกลือข้าวไปใช้ทำตอนที่แบบใช้ล้างของข้าวอย่างเช่นเหมือนกับว่าถ้าเราแบบเหมือนเราจะทำพวกซีฟงซีฟู้ดเราจะใส่พวกเอ่อเกลือข้าวลงไปเพื่อล้างกลิ่นข้าวออกแต่ว่าชมพูเนี่ย เกลือฮิมาลายันเนี่ยป้าจะใช้ทำกับข้าวนะแล้วก็ไอ้นี่ก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะคือคุณจะใช้น้ำปลาก็ได้ซีอิ๊วขาวได้แล้วแต่ว่าคุณมีอะไรคุณก็จับมาใช้นะแล้วก็ มีอีกอย่างก็คือน้ำร้อนน้ำร้อนนี่ป้าจะใส่ตอนล้างกับไข่ตอนที่เรามาคนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำวิธีให้ดูว่า ทำเหมือนปรือโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวไปขออนุญาตเตรียมข้องเครื่องของเครื่องเคียงก่อนนะจ๊ะ แล้วก็ นั่นแหละ ไข่ง่ายๆ ดูกันเลยจ้า โอเคค่ะ ตอนนี้ไปก็จะเตรียมวัตถุดิบต่างๆนะของไข่ตุ๋นแล้ว ขั้นตอนอีกขั้นตอนนี่คือป้าจะต้องเอาไข่เนี่ยนะมาตอกไข่แล้วก็ใส่ลงในถ้วยนะแล้วทีเนี้ยป้าก็ใช้ส่วนผสมที่ป้าจะใส่อยู่ในวันนี้ใส่เข้าไป ตอนที่ไปขอนไข่ ผันพื้ก็ วันนี้นะไปจะใช้ไข่สามหน่วยนะ ไข่สามหน่วยพอไหมเนี่ย เพราะว่าเราต้องทำไปเพื่อนข้างห้องด้วยนี่นี่ ไม่พลื้ไม่พลื้เดี๋ยวเราก็อุ้ยเดี๋ยวไปก็กะว่าจะไปเอาอีกหน่วยหนึ่งในในในตู้เย็น คำว่าหน่วย ภาษาใต้ก็คือแปลว่าลูกก็คือไข่ไก่หนึ่งลูกหรือไข่ไก่หนึ่งฟองนะแต่ว่าไปไม่เรียกฟองหรือว่าลูกไปเรียกหน่วย เพราะว่าที่ใต้เขาจะเรียกแบบ แบบไม่เหมือนกันคือบ้านไปเรียกว่าหน่วยไข่ไก่หนึ่งหน่วยไข่ไก่สองหน่วยไข่ไก่สามหน่วย อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวไปไปเอาอีกหน่วยหนึ่งในตู้เย็นนะเพราะว่าจะทำฝากเผื่อนข้างห้องด้วยเพราะว่ายังกักตัวอยู่นะ เมื่อกับเมื่อวานนั่นแหละ ทำเสร็จก็ไปตั้งหน้าห้องแล้วก็วิ่งรอบมาบ้าน เดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึงแป๊บนึง วันนี้ท้าทางนะ รับปากเผื่อนเรา ก็คือทำอาหารไปก็คือ enjoy นะเรามีอะไรเราก็แบ่งปัน แบ่งปันเพื่อนเพื่อนเพื่อนเราที่นี่เพื่อนคนเนี้ยเพื่อนเมียว่า สนิทกันมาตั้งแต่ปีสองพันเจ็ด นานนานมาก relationship ระหว่างไปกับเพื่อนเมียวเนี่ยนะ ซีปึ๊กปึ๊กนะแต่ปันพลือก็อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะอันนี้คือไข่ไก่แววที่ไปได้เตรียมนะเดี๋ยวผันพือก็เดี๋ยวไปก็จะเอาย้ายกล้องแล้วย้ายมาไว้ตรงตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะได้แฮนวิธีในการทำเอ่อได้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 ถูกต้องนะซึ่งอาจจะไม่ใช่เป๊ะเป๊ะแต่คือเราก็ทำตามเอ่อตามตามที่เรามีในตู้เย็นมีอะไร
Okay.
เธอการทำอาหารเธอไม่จำเป็นต้องมีแบบสูตรเป๊ะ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 ไม่ใช่ การทำอาหารของปายนะปายคิดว่าทำมันพืชก็ได้ให้ตัวเองอ่ะมีความสุขแล้วทำมันพืชก็ได้ให้ตัวเองอ่ะ แบบ enjoy หรือว่าสนุกสนานในการทำ จะใส่ไรใส่ไปตา แล้วแต่เธอเลยเรื่องวันนี้เราห้ามไม่ได้โอเคเดี๋ยวมันพืชก็ เดี๋ยวยายกล้องยายกล้องแล้ว วันนี้นะบอกอย่างหนึ่งตอนที่ฟ้าในห้องยายเย็นวันนี้ไม่ร้องง่ายเพราะฟ้านเพราะฟ้านอันเล็ก ฟ้านขึงหนึ่งสมมติถ้าฟ้านทางลุนะตาย รองตายเลย โอเค ยายก้อนยายก้อน ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เตรียมไข่เรียบร้อยแล้วเมื่อที่ปล่อยบอกนะไข่สี่หน่วยนะอ่าเราตอนนี้เราก็ บรรเลงเลยค่ะ เออเราก็คนก่อนนะจ๊ะ เราต้องตีมันก่อนเพื่อให้มันแตกนะ ถ้าคนที่ตีไม่ฉับมือนะยกขึ้นมาน้อยก็ได้ยกปนี้ยกที่ตู้ปนี้นะเออ เพื่อตีให้มันแบบนั่นน้อยนี่ดูกันป่ะ
Okay. Okay.
สีสั้นน่ากินมากเลยไข่เอ้ยไข่มีประโยชน์ต่อร่างกายไม่อ้วนด้วย รอย เราทีนี้ที่ไปต้องใส่คือไอ้นี่น้ำนะอันนี้มันเป็นน้ำร้อนไปนะอ่า ต้มเรียบร้อยแล้วรู้ไหมทำไมไปถึงใส่น้ำร้อนเพราะว่าน้ำร้อนเนี่ยพอเราใส่อยู่แล้วมันจะตีได้มันจะเข้าได้ง่ายกับไข่มันจะไม่เหนียว
Okay.
เห็นไหม อืม แล้วก็ต่อไปก็คือนี่ไปใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ โซยาซอส อืมอันนี้เราไม่ต้อง เราไม่ต้องไปตีมันมากมายได้แต่กวนให้มันดีๆให้มันเข้าเข้าเนื้อ อืมแล้วก็อันดับต่อไปก็คือ ไปจะใช้ เกลือ ไม่ได้ ไม่ได้ขายแบรนด์นะแต่นี่นี่ใส่ไปเลยนะ เห็นไหมว่าในในจานนั้นในถ้วยที่ไปเอ่อเอ่อไอ้คนไข้อยู่ว่า เพื่อนๆจะเห็นฟองใช่ไหมนี่ฟอง ฟองไข่เนี่ยคือป้ายจะกำจัดออกนะโดยที่ป้ายจะเท ไอเนี้ยลงไปเอ่อในในกระชอนนะเพื่อแบบดักเอาฟองไข่ออก อืม อืม เห็นไหมมันก็จะมีเห็นปะ มันจะเป็นฟองอยู่ เราจะทำสองสามครั้งก็ได้แล้วแต่เราเลย นะ หรือบางคนมีขี้เกียจทำก็ไม่ต้องทำจ้ะก็แล้วแต่ละแล้วแต่แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะ โอ้ยการทำไข่จานเดียวไม่ใช่ง่ายๆนะนะบ่าวพ่อแม่ญาติพี่น้องเอ้ย เนี่ยแต่ว่าก็น่าจะโอเคแล้วแหละ อืม เห็นไหมไข่เรามันก็มีฟองฮิตหุยก็จะไม่พลื้อร้อยทำซ่องสามครั้งก็ได้ไม่เป็นไร ขั้นตอนถัดไปก็คือปลายก็จะใส่ไอ้นี่ลงไปนะใส่พวกเครื่องเคียงทั้งหลาย ใส่ปุ๊บแล้วเราค่อยมา คนให้มันเข้ากันนะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะครับปายก็จะเอา ไอ้ไข่ไข่ไข่นี่แหละใส่ไว้ใน ในถ้วยนี้นะ ตอนนึ่งอะป้าก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีก็ดูแล้วนะท่าทางจะสุกยากน้อยนึงเพราะว่าป้าได้ใส่เครื่องเคียงเข้าไปข้างในไงนะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ขั้นตอนถัดไปนะคะ คือต้องใส่ไข่เนี่ยเข้าไปข้างในหม้อนะ น้ำเนี่ยเราต้องให้มันเดือดสุดๆนะ แล้วก็คือเราต้อง เอาถ้วยเนี่ยใส่ไปในนี้เลยนะ เราก็รอ เห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวรอก็ต้องรอประมาณสัก นี่ตั้งไปแล้ว ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ยี่สิบนาทีนะ
Okay.
สตาร์ทเลยจ้าสตาร์ท เราไปแอบดูกันดีกว่าว่าไข่เราเป็นพื้น เปิดแป๊บนึง เรียบร้อย โอเคค่ะ Are you ready? ว้าว นี่นะคะวิธีการที่จะดูว่าไข่ตุ๋นสุกโอเคไหมเราต้องใช้ไม้เห็นไหม ไม้ จุ่มลงไป อืมไข่ไม่ติดไม้มาแสดงว่า โอเคเรียบร้อยแล้วจ้า
ค่ะท้ายที่สุดแล้วปายก็ทำเมนูไข่ทรงเครื่องได้สำเร็จ
น่ากินใช่ไหมล่ะโอเค อ่าก่อนที่ปายจะอ่าพาไข่ตุ๋นเนี่ยมากินเป็นอาหารเที่ยงนะ ปายก็มีแบบอ่าข้องเครื่องเคียงเพื่อตกแต่งให้มันสวยงามเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าปายใส่อะไรบ้างนะจ๊ะ อ่าเนี่ยปายก็ต้องใส่ข้องพวกนี้นะเขาเรียกว่าอ่าใส่ข้างข้างบนไข่ตุ๋นเพื่อให้มันแบบดูแบบสวยงามนะ นี่เดี๋ยวให้ดูเลยเราทำมันปรือ กุ้งหนึ่งตัว ปึ๊บ แล้วก็นี่ก็จะเป็นอ่า นี่อะไรเราน่าเราลืมแล้วนี่ อ๋อนี่เป็นลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นผัก จริงๆเราก็ใส่กระเทียมเจียวแล้วแต่ไปไม่ไม่ได้ทำไม่มีเวลาทำ ก็ทำในที่เรากินนะ ทำที่เรานั่นสักอย่างเห็นไหมอันสุดท้ายท้ายสุดเนี่ย ไข่ตุ๋นทรงเครื่อง ของปาย เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวไปจะเอามาให้ดูว่าหน้าตาไข่ตุ๋นทรงเครื่องของปายเป็นเหมือนปรืออาจจะแปลกแนวอาจจะแบบไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาแต่ว่าก็ภูมิใจเสนอนะเพราะว่ามันเป็นอาหารง่ายๆพื้นบ้านพื้นบ้าน ไม่อยากโชว์เลยแต่ต้องโชว์ให้ดูว่าเราทำร้อยขนาดไหน เอาไว้ดูนะจ๊ะ เห็นไหมอันนี้เคยเห็นไหมกับ เห็นไหม อืม ฟินฟินสุดๆเลย วันนี้ไปรอดไปอีกมือนึงแล้วนะคะเมนูไข่ไข่ไข่ทำก็ได้ไม่พลื้อไม่มีปัญหาเลย ได้เวลาอาหารเที่ยงได้เดี๋ยวผันพือไปขออนุญาตไปทานอาหารเที่ยงก่อนนะผันพือก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตามชมของเอ่อติดตามชมคลิปของไปนะเอออย่าลืมกดซับตะไคร้กดติดตามกดแชร์นะใน YouTube นะตอนนี้คนตามเราแค่เจ็ดสิบสี่คนเองแต่ไม่พลื้อก็ทำไปแล้วก็ ดูกันไปอะเดี๋ยวไปขออนุญาตไปก่อนนะจ๊ะขอบคุณมากๆที่ติดตามไป หลักทุกคนเลยนะ Stay home Stay safe Stay healthy I love you บ๊ายบายสวัสดีจ้า
مش حرام انك تختار حبي ليك، مش حرام الغرام وسنين حياتي وعشقي ليك.